มา
มาเราจะเล่าให้ฟัง
เราจะเล่าให้ฟัง
มาดูรีวิ
มาดูรีวิ
ว
ว วันนี้ไก่จะมาแนะนำซีรีส์เรื่องอะไรคะ
Miss the Dragon หรือในชื่อไทยว่ารักนิรันดร์ราชันมังกร
อืม อืม ซึ่งพระเอกก็ไม่ใช่ใครน้องดีแลนหวัง หรือหวังเหอตี้ที่กุ๊กรออยู่นะคะ
อืม
น้องเนี่ยโด่งดังมาจากเรื่อง เอฟ โฟร์ ในปี สองพันสิบแปด แล้วปีที่แล้วเราก็เพิ่งได้ดูผลงานของน้องไปในเรื่องสยบฟ้าพิชิตปฐพีภาคสอง
อืม ไม่ใช่ปีที่แล้วน่าจะสองปีแล้วมั้งปีหรือสองปีนี่แหละทุกคน
อืม
เรื่องนี้เนี่ยน้องดีแลนหวังนะคะเล่นคู่กับจูซวี่ตันแต่ว่าจูซวี่ตันเนี่ยจริงๆแก่กว่าน้องดีแลนหวังนิดนึงก็ไม่นิดหรอกประมาณ
อืม อืม
ห้าหก ปีทุกคน
อืม
แต่ว่านางเนี่ยนะอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันจากเรื่องป่าท้อ
อืม
เล่นเป็นตัวร้ายที่เป็น
อืม ภรรยา
ราชินีเออเป็นภรรยาของราชาปีศาจหลี่จิ้ง
อืม
แล้วก็เรื่องที่นางโด่งดังอีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องดาบมังกรหยกปี สองพันสิบเก้า
อืม อืม
ในบทของจิวจี้เยียกเออชื่อที่คนไทยจะคุ้นเคยกันมากกว่า
อืม อืม
สำหรับเรื่องราชันมังกรเรื่องนี้นะดูได้ทาง WeTV กำลังจะลงฉายในวันที่ สิบ พฤษภาคมนี้
มีทั้งหมดกี่ตอน
สามสิบหก ตอน เนื้อเรื่องเนี่ยมันจะมีความเป็นแนวแบบเทพเซียนโรแมนติกไม่รู้จะมี drama หรือเปล่าเพราะว่ายังไม่เห็นอะไรเลยที่มาเรื่องนี้เนี่ยทำมาจากเกมด้วย
อืม อืม
ก็เลยไม่รู้ว่าเนื้อหามันจะเป็นแบบไหนมันไม่มีนิยายไง
อืม
เนื้อเรื่องเนี่ยมันคือพระเอกเนี่ยนะเป็นราชามังกรเลยชื่อรักนิรันดร์ราชามังกรไง <laughs> เป็นราชามังกรอายุ
อืม อืม
หนึ่งพัน ปีวันหนึ่งเนี่ยก็ไปเจอกับนางเอกที่เป็นสาวใช้
อืม
นางเอกเนี่ยได้ช่วยชีวิตพระเอกไว้เออก็ต้องไปรอดูว่าแล้วสองคนนี้จะมายังไงเพราะว่าคนหนึ่งเป็นมนุษย์ใช่ไหมอีกคนหนึ่งเป็นแบบราชาปีศาจอย่างเงี้ยื
อืม อ ม
แต่จากตัวอย่างที่ปล่อยออกมาเนี่ยมันเหมือนมันมีหลายชุดมีหลายชาติฉันเข้าใจว่ามันเป็นความ
อ
เนื้อหาของแต่ละชาติแต่ว่าตัวนางเอกอะก็มีในท่าทางที่เหมือนกับเป็นเซียนเป็นเทพอะ
ืม อื
ไม่รู้ว่าจะกลายเป็นเทพเป็นเซียนได้ไหมแล้วจะจบดีไหมจะ
ม
drama หรือเปล่าก็ไม่รู
อืมเนื้อเรื่องเหมือนจะเยอะนะ
้
แต่ว่าแค่ สามสิบหก ตอนจบก็ต้องไปรอดูกัน น่าจะสนุก
อืม
อืม
แล้วเดี๋ยวพอเรื่องนี้ฉายนะทุกคนไก่กับกุ๊กเนี่ยดูแน่นอนเลยเพราะเราสองคนเนี่ย
ชอบแนวเทพเซียน
ใช่ชอบแนวเทพเซียนเป็นพิเศษเพอเจอริงไงชอบเพอเพอก็พอดูเสร็จนะคะก็จะมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังนะสำหรับใครที่รอดีแลนหวังหรือหวังเฮอร์ตี้แบบเราสองคนมาดูด้วยกันนะคะ